ณ ป่าลึกในยามราตรี เสียงลมพัดผ่านยอดไม้ เสียงจิ้งหรีดขับขานเงียบงัน ค้างคาวตัวหนึ่งบินอยู่เดียวดาย ใจเขาไม่มั่นคงนัก เขารู้ดีว่าในป่ามีสงครามระหว่างนก และสัตว์สี่เท้ากำลังจะเกิด เขาไม่รู้จะอยู่ฝ่ายไหน จะเลือกขนนกหรือเลือกเท้าสี่ขา แสงจันทร์อาบร่างเขา แต่ใจยังมืดมัว เสียงกระซิบจากนกฮูกว่า สงครามเริ่มขึ้นแล้ว ทำให้ค้างคาวใจสั่น นกทั้งหลายและสัตว์บกเริ่มแยกฝ่าย เหล่ากวางช้างเสือเรียงแถวประชุม ค้างคาวซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้พยายามคิด ฉันมีปีกนะเหมือนนก แต่ฉันก็มีฟันเหมือนสัตว์บก เขายังไม่เลือก เขาขอดูท่าทีของทั้งสองฝ่ายก่อน ค้างคาวตัดสินใจเข้าหานกก่อน เขาโฉบเข้าไปหาฝูงนกยูงและอินทรี ข้าก็มีปีกเหมือนพวกท่าน ข้าเป็นนกเช่นกันเขากล่าว นกทั้งหลายมองเขาแปลกใจ แต่ยอมให้เขาเข้ากลุ่ม เขายิ้มอย่างสบายใจ อย่างน้อยก็มีที่ยืน แต่ในใจยังไม่แน่ใจนักว่า นี่คือการเลือกที่ถูกหรือไม่ เสียงกู่ร้องของสัตว์บกดังขึ้น พวกมันพุ่งเข้าโจมตีนก ปีกกระพือเกล็ดกระเด็นฝุ่นคลุ้งทั่วสนาม ค้างคาวตกใจบินวนไปมาเขาไม่กล้าสู้ เขาแอบถอยจากสนามรบ แล้วบินหนีไปหลบในโพรงไม้ หัวใจเต้นแรง เขาไม่กล้าอยู่ฝ่ายไหนเลยจริงๆ เมื่อสงครามเริ่มเป็นไปทางสัตว์บก ค้างคาวก็รีบบินไปหาฝูงหมาป่า ข้าไม่มีจะงอยปาก ข้าก็มีฟันเช่นพวกท่านเขากล่าว หมาป่ามองเขาแล้วตอบรับอย่างเฉยเมย ค้างคาวโล่งใจอีกครั้งแต่ในใจยังรู้สึกผิด เขาเริ่มสงสัยว่า ถ้าอีกฝ่ายชนะเขาจะไปอยู่ที่ไหน สงครามยังไม่จบง่ายๆ ฝ่ายนกเริ่มตีโต้กลับอย่างดุดัน เหล่านกอินทรีและเหยี่ยว โจมตีจากฟากฟ้าอย่างรุนแรง ค้างคาวเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัย ในหมู่สัตว์บกอีกแล้ว เขาถอยออกมาทีละน้อยแล้วบินจากไปเงียบๆ ข้าจะกลับไปหาฝ่ายนกอีกครั้ง เขาคิดในใจ เมื่อค้างคาวกลับเข้าฝูงนกอีกครั้ง เขาพยายามเข้าหานกยูงและอินทรี ข้าอยู่ข้างท่านเสมอ เขากล่าวพร้อมยิ้ม แต่นกอินทรีขมวดคิ้ว เมื่อวานเจ้าบินไปกับพวกสัตว์บก เสียงนกเริ่มซุบซิบ ความเชื่อใจเริ่มสั่นคลอน ค้างคาวรู้สึกถึงความไม่แน่นอนที่เขาก่อขึ้นเอง เช้าวันต่อมา เสียงคำรามของเสือดังก้องทั่วป่า สัตว์บกระดมพลกลับมาโจมตีอย่างเต็มที่ ค้างคาวหวาดกลัว เขาตัดสินใจหนีไปหาฝ่ายสัตว์บกอีก แต่ครั้งนี้ใจเขาหนักอึ้ง ไม่มีใครมองเขาแบบเดิมอีกแล้ว ฉันกำลังสูญเสียทุกฝ่ายเพราะความไม่แน่ใจ เขาคิด เมื่อค้างคาวเข้าใกล้ฝูงสัตว์บก เสียงเงียบกว่าทุกครั้ง ช้างเบือนหน้าหนี หมาป่าขยับถอยหลัง เจ้าไม่ใช่พวกเรา เจ้าบินเหมือนนกพวกมันพูด ค้างคาวยืนเงียบ เขาไม่มีคำเถียงอีกแล้ว ความว่างเปล่าเริ่มก่อตัวในใจเขาอย่างลึกซึ้ง ไม่มีใครให้เขาอยู่ด้วยแล้ว เขาบินหนีไปในยามราตรี ในโพรงต้นไม้ลึก เขาขดตัวอยู่คนเดียว ไม่มีนกไม่มีสัตว์บก มีแค่ความเงียบและความเศร้า เขานึกถึงสิ่งที่เขาเคยพูด เคยแกล้งทำเป็นทั้งสองฝ่าย ตอนนี้ไม่มีใครต้องการเขาอีกแล้ว หลังหลายคืนแห่งการต่อสู้ ทั้งสองฝ่ายเริ่มอ่อนล้า สุดท้ายพวกเขาหยุดการต่อสู้ และกลับมาอยู่ร่วมกัน นกบินขึ้นสู่ท้องฟ้า สัตว์บกเดินกลับป่าอย่างสงบ แต่ไม่มีใครเรียกหาค้างคาว เขายังอยู่ในความมืดคนเดียว ค้างคาวออกจากโพรงในคืนหนึ่ง เขามองท้องฟ้าดาวเต็มฟ้า ป่ากลับมาเงียบสงบดังเดิม แต่ในใจเขาเต็มไปด้วยบทเรียน เขาไม่มีที่ไปไม่มีใครรอเขาอีกต่อไป เขาจึงเลือกใช้ชีวิตอย่างลำพังในความเงียบ ไม่ใช่เพราะเขาไม่อยากมีเพื่อน แต่เพราะเขาทำลายโอกาสนั้นไปเอง วันหนึ่งฝูงนกบินผ่านต้นไม้ที่เขาอาศัย พวกเขาเห็นเขาแต่ไม่มีใครกล่าวอะไร เขาไม่ได้คาดหวังจะได้รับการต้อนรับอีก เขาก้มหน้าลงยอมรับในผลที่เขาเลือกไว้ บางสิ่งเมื่อสูญเสียไปไม่อาจย้อนคืน คืนแล้วคืนเล่า ค้างคาวบินเพียงลำพังในท้องฟ้าดำ เขามองโลกเงียบๆ จากที่สูงไม่มีใครเรียกหา เขาไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดอีก เขาแค่เฝ้าดู ชีวิตเขาเงียบเหงาแต่สงบ บทเรียนหนึ่งที่เขาจดจำ ความโลเลพาเขาสูญเสียทุกสิ่ง เรื่องของค้างคาว ยังอยู่ในความทรงจำของเหล่าสัตว์ เขากลายเป็นตำนานที่สอนว่า ผู้ไร้จุดยืนย่อมไร้ที่ยืน ไม่กล้าเลือกข้าง ก็ไม่มีใครเชื่อใจ แม้มีปีกก็บินไม่ได้ หากใจไม่มั่น และค้างคาว ยังคงบินเดียวดายในค่ำคืนเสมอมา